ชาติที่สี่ เนมิราชชาดก พระเนมิราชผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมี เพื่อบำเพ็ญอธิษฐานบารมีเป็นชาติที่สี่ของทศชาติชาดก พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพระเนมิราช โอรสเจ้าเมืองมิถิลา โปรดการบริจาคทานและรักษาพรหมจรรย์ พระอินทร์ทรงพอพระทัยถึงกับให้พระมาตุลีนำทิพยรถมารับไปเที่ยวเมืองสวรรค์และนรก แล้วเชิญให้ครองเมืองสวรรค์ พระเนมิราชไม่ทรงรับและเสด็จกลับบ้านเมืองของพระองค์ พอทรงชราก็ออกผนวด พระชาตินี้พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระราชอุทยานอัมพวันของพระเจ้ามัคคเทวราช ทรงอาศัยกรุงมิถิลาเป็นที่ภิกษาจาร ทรงปรารภกระทำการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ วันหนึ่ง พระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุเป็นอันมาก เสด็จจาริกไปอัมพวันนั้น ในยามเย็นทรงทอดพระเนตรเห็นภูมิประเทศแห่งหนึ่ง เป็นรมณียสถาน ซึ่งใครจะตรัสบุรพจริยาของพระองค์ จึงทรงแย้มพระโอษฐ์ จึงมีพุทธดำรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ภูมิประเทศนี้ เราเคยอาศัยอยู่ เจริญญาณ ในการที่เราเสวยชาติเป็นมัคคเทวราชา ตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงดุษณีภาพนิ่งอยู่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลวิงวอนเพื่อให้ทรงแสดง จึงประทับนั่งณบวรพุทธาสนะที่ปูลาดไว้ ทรงนำอดีตนิทานมาแสดงดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลณกรุงมิถิลา แคว้นวิเทหรัฐ ได้มีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่ามัคคเทวราช พระองค์ทรงเล่นอย่างราชกุมารอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปี คลองไอสวรรค์ แปดหมื่นสี่พัน ปี เมื่อเสวยราชมีพระดำรัสกับเจ้าพนักงานภูษามาลาว่า เมื่อใดเจ้าเห็นผมงอกในศีรษะเรา เจ้าจงบอกข้าเมื่อนั้น ครั้นการต่อมา เจ้าพนักงานภูษามาลาได้เห็นเส้นพระศกงอก จึงกราบทูลแด่พระราชา พระองค์ตรัสสั่งให้ถอนด้วยแหนบทองคำ ให้วางไว้ในพระหัตถ์ ทอดพระเนตรพระศกงอก ทรงพิจารณาเห็นมรณะ ประหนึ่งว่ามาคล้องอยู่ที่พระนลาฏ มีพระดำริว่า ปัดนี้เป็นการที่จะผนวด จึงพระราชทานบ้านสวยแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วตรัสเรียกพระเชษฐโอรสมา มีดำรัสว่า พ่อจงรับครองราชสมบัติ พ่อจักบวช ผมงอกที่งอกอยู่บนศีรษะของพ่อนี้ นำความหนุ่มไปเสียแล้ว เป็นเทวทูตปรากฏแล้ว คราวนี้จึงเป็นคราวที่พ่อจะบวช ครั้นดำรัสดังนี้แล้ว ก็อภิเษกพระราชโอรสในราชสมบัติ แล้วพระราชทานพระโอวาทว่า แม้ตัวเธอเห็นผมงอกอย่างนี้แล้ว ก็พึงบวช ตรัสฉะนี้แล้ว เสด็จออกจากพระนคร ทรงผนวชเป็นฤาษี เจริญพรหมวิหารสี่ตลอด แปดหมื่นสี่พัน ปี บังเกิดในพรหมโลก แม้พระราชโอรสของพระเจ้ามคเทวราช ก็ทรงผนวชด้วยอุบายนั้นแล ได้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า กษัตริย์ผู้เป็นพระราชโอรสของพระราชาลำดับต่อมา นับได้ แปดหมื่นสี่พัน องค์ หย่อนสององค์ ทอดพระเนตรเห็นเส้นพระศกงอกบนพระเศียร แล้วทรงผนวชในพระราชอุทยานอัมพวันนี้ เจริญพรหมวิหารสี่ บังเกิดในพรหมโลก พระราชาแห่งเมืองมิถิลา ทรงมีพระโอรสนามว่า เนมิกุมาร ผู้ทรงสืบสมบัติในกรุงมิถิลาต่อไป พระเนมิกุมาร ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการบำเพ็ญทานมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงรักษาศีลอุโบสถอย่างเคร่งครัด เมื่อพระบิดาทอดพระเนตรเห็นเส้นพระเกศางอก ก็ทรงรำพึงว่า บัดนี้ถึงเวลาที่เราจะมอบราชสมบัติให้แก่โอรสแล้ว พระองค์เองก็จะได้เสด็จออกบำเพ็ญเพียรทางธรรมต่อไป จึงทรงมอบราชสมบัติเมืองมิถิลาให้แก่พระเนมิราชกุมาร ขึ้นครองเป็นพระเจ้าเนมิราช ส่วนพระองค์เองก็เสด็จออกบวช รักษาศีล ตราบจนสวรรคต เมื่อพระเจ้าเนมิราชครองราชสมบัติ โปรดให้สร้างโรงทานริมประตูเมืองสี่แห่ง โรงทานกลางพระนครหนึ่งแห่ง ทรงบริจาคทานแก่ประชาชนอยู่เป็นนิจ ทรงรักษาศีลและสั่งสอนประชาชนของพระองค์ ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ครั้งนั้นปรากฏว่าประชาชนทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นผู้มีศีลมีสัตย์ ไม่มีการเบียดเบียนทำบาปหยาบช้า บ้านเมืองก็ร่มเย็นเป็นสุข ผู้คนพากันสรรเสริญพระคุณของพระเจ้าเนมิราชอยู่ทั่วไป พระเจ้าเนมิราชเมื่อทรงปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ทรงสงสัยว่าการให้ทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ คือการรักษาความบริสุทธิ์ไม่ข้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตทางโลกนั้น อย่างไหนจะประเสริฐกว่ากัน พระอินทร์ได้ทรงทราบถึงความกังขาในพระทัยของพระเจ้าเนมิราช จึงเสด็จจากดาวดึงส์ลงมาปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระราชา ตรัสกับพระราชาว่า หม่อมฉันมาเพื่อแก้ข้อสงสัยที่ทรงมีพระประสงค์จะทราบว่าระหว่างทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ สิ่งใดจะเป็นกุศลยิ่งกว่ากัน หม่อมฉันขอทูลให้ทราบว่า บุคคลได้เกิดในตระกูลกษัตริย์นั้น ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นต่ำ บุคคลได้เกิดในเทวโลก เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ขั้นกลาง บุคคลจะถึงความบริสุทธิ์ ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ขั้นสูงสุด การเป็นพรหมนั้นเป็นได้ยากลำบากยิ่ง ผู้จะประพฤติพรหมจรรย์จะต้องเว้นจากวิถีชีวิตอย่างมนุษย์ปุถุชน ต้องไม่มีเหย้าเรือน ต้องบำเพ็ญธรรมสม่ำเสมอ ดังนั้นการประพฤติพรหมจรรย์จึงทำได้ยากยิ่งกว่าการบริจาคทาน และได้กุศลมากยิ่งกว่าหลายเท่านัก บรรดากษัตริย์ทั้งหลายมักบริจาคทานกันเป็นการใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถจะล่วงพ้นจากกิเลสไปได้ แม้จะได้ไปเกิดในที่อันมีแต่ความสนุกบันเทิงรื่นรม แต่ก็เปรียบไม่ได้กับความสุขอันเกิดจากความสงบอันวิเวก อันจะได้มาด้วยการประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้น พระอินทร์ได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวของพระองค์เอง ที่ได้ประกอบทานอันยิ่งใหญ่เมื่อชาติที่เกิดเป็นพระราชาในพาราณสี ได้ทรงถวายอาหารแก่นักพรตที่อยู่บริเวณแม่น้ำสีทาเป็นจำนวนหมื่นรูป ได้รับกุศลอันยิ่งใหญ่ แต่ก็เพียงได้เกิดในเทวโลกเท่านั้น ส่วนบรรดานักพรตที่ประพฤติพรหมจรรย์เหล่านั้น ล้วนได้ไปเกิดในพรหมโลก อันเป็นแดนที่สูงกว่า และมีความสงบสุขอันบริบูรณ์กว่า แต่แม้ว่าพรหมจรรย์จะประเสริฐกว่าทาน พระอินทร์ก็ได้ทรงเตือนให้พระเจ้าเนมิราช ทรงรักษาธรรมทั้งสองคู่กัน คือ บริจาคทานและรักษาศีล ครั้นเมื่อพระอินทร์เสด็จกลับไปเทวโลกแล้ว เหล่าเทวดาซึ่งครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น ได้เคยรับทานและฟังธรรมจากพระเจ้าเนมิราช จนได้มาบังเกิดในเทวโลก ต่างพากันไปเฝ้าพระอินทร์และทูลว่า พระเจ้าเนมิราชทรงเป็นอาจารย์ของเหล่าข้าพระบาทมาแต่ก่อน ข้าพระบาททั้งหลาย รำลึกถึงพระคุณพระเจ้าเนมิราช ใครจะได้พบพระองค์ ขอได้โปรดเชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชมายังเทวโลกนี้ด้วยเถิด พระอินทร์จึงมีเทวบัญชา ให้มาตุลีเทพสารถี นำเวชยันตราชรถไปเชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราช จากกรุงมิถิลาขึ้นมายังเทวโลก มาตุลีเทวบุตรรับองค์การ แล้วก็นำราชรถไปยังมนุษย์โลกในคืนวันเพ็ญ ขณะที่พระเจ้าเนมิราชกำลังประทับอยู่กับเหล่าเสนาอำมาตย์ มาตุลีทูลเชิญพระราชาว่า เทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ ปรารถนาจะได้พบพระองค์ จึงนำราชรถมาเชิญเสด็จไปยังเทวโลก พระเจ้าเนมิราชทรงรำพึงว่า พระองค์ยังไม่เคยเห็นเทวโลก ปรารถนาจะเสด็จไปตามคำเชิญของเหล่าเทพ จึงเสด็จประทับบนเวชยันตราชรถ มาตุลีจึงทูลว่าสถานที่ที่จะเชิญเสด็จไปนั้นมีสองทาง คือไปทางที่อยู่ของเหล่าผู้คนทำบาปหนึ่ง และไปทางสถานที่อยู่ของผู้ทำบุญหนึ่ง พระราชาประสงค์จะเสด็จไปที่ใดก่อนก็ได้ พระราชาตรัสว่า พระองค์ประสงค์จะไปยังสถานที่ของเหล่าผู้ทำบาปก่อน แล้วจึงไปยังที่แห่งผู้ทำบุญ มาตุลีก็นำเสด็จไปยังเมืองนรก ผ่านแม่น้ำเวตรณี อันเป็นที่ทรมานสัตว์นรก แม้น้ำเต็มไปด้วยเถาวัลย์ น้ำโตเท่าหอก มีเพลิงลุกโชติช่วง มีหลาวเหล็กเสียบสัตว์นรกไว้เหมือนอย่างปลา เมื่อสัตว์นรกตกลงไปในน้ำ ก็ถูกหอกแหลมคมใต้น้ำสับขาดเป็นท่อนๆ บางทีนายนิรบาลก็เอาเบ็ดเหล็กเกี่ยวสัตว์นรกขึ้นมาจากน้ำ เอามานอนหงายอยู่บนเปลวไฟบ้าง เอาก้อนเหล็กมีไฟลุกแดงอุดเข้าไปในปากบ้าง สัตว์นรกล้วนต้องทนทุกขเวทนาด้วยอาการต่างๆ พระราชาตรัสถามถึงโทษของเหล่าสัตว์นรกนี้ว่าได้ประกอบกรรมชั่วอะไรไว้ จึงต้องมารับโทษดังนี้ มาตุลีก็ตอบบรรยายถึงโทษกรรมที่สัตว์นรกเหล่านี้ประกอบไว้เมื่อครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ จากนั้นมาตุลีก็พาพระราชาไปทอดพระเนตรขุมนรกต่างๆ ที่บรรดาสัตว์นรกถูกจองจำและลงโทษ อยู่ด้วยความทรมานแสนสาหัส น่าทุเรศเวทนาต่างๆ เป็นที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง พระราชาตรัสถามถึงโทษของสัตว์นรกแต่ละประเภท มาตุลีก็ตอบโดยละเอียด เช่น ผู้ที่เคยทรมาน ไล่จับไล่ยิงนกขว้างนก จะถูกนายนิรยบาล เอาเหล็กพืชรัดคอกดหัวแล้วดึงเหล็กนั้นจนคอขาด ผู้ที่เคยเป็นพ่อค้าแม่ค้า แล้วไม่ซื่อต่อคนซื้อ เอาของเลวมาหลอกว่าเป็นของดี หรือเอาของเลวมาปนของดี ก็จะถูกลงโทษให้เกิดความกระหายน้ำ ครั้นเมื่อไปถึงน้ำ น้ำนั้นก็จะกลายเป็นแกลบเพลิง ลุกเป็นไฟ ก็จำต้องกินแกลบต่างน้ำ เมื่อกินเข้าไป แกลบน้ำก็แผดเผาร่างกาย ได้รับทุกขเวทนาสาหัส ผู้ที่เคยทำความเดือดร้อนให้มิตรสหายอยู่เป็นนิจ รบกวน เบียดเบียนมิตรสหายด้วยประการต่างๆ เมื่อตายไปในขุมนรก ก็จะรู้สึกหิวกระหาย ปรารถนาจะกินอาหาร แต่อาหารที่ได้พบคืออุจจาระปัสสาวะ สัตว์นรกเหล่านี้จำต้องดื่มกินต่างอาหาร ผู้ที่ฆ่าบิดามารดา ฆ่าผู้มีพระคุณ ฆ่าผู้มีศีลธรรม จะถูกไฟนรกแผดเผาให้กระหาย ต้องดื่มเลือดดื่มหนองแทนอาหาร ความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสในขุมนรกต่างๆ เป็นที่น่าทุเรศเวทนา ทำให้พระราชารู้สึกสยดสยองต่อผลแห่งกรรมชั่วร้าย ของมนุษย์ใจบาปหยาบช้าทั้งหลายยิ่งนัก พระราชาทอดพระเนตรเห็นวิมานแก้วของนางเทพธิดาวารุณี ประดับด้วยแก้วแพรวพลาย มีสระน้ำ มีสวนอันงดงามด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ จึงตรัสถามมาตุลีว่า นางเทพธิดาวารุณีประกอบกรรมดีอย่างใดไว้ จึงได้มีวิมานที่งดงามวิจิตรเช่นนี้ มาตุลีตอบว่า นางเทพธิดาองค์นี้เมื่อเป็นมนุษย์ เป็นสาวใช้ของพราหมณ์ มีหน้าที่จัดอาสนะสำหรับภิกษุ และจัดสลากพัดถวายภิกษุอยู่เนืองๆ นางบริจาคทานและรักษาศีลตลอดเวลา ผลแห่งกรรมดีของนางจึงได้บังเกิดวิมานแก้วงามเรืองรอง พระราชาเสด็จผ่านวิมานต่างๆอันงดงามโอฬาร และได้ตรัสถามเทวสารถีถึงผลบุญที่เหล่าเทพบุตรเทพธิดาเจ้าของวิมานเหล่านั้นได้เคยประกอบไว้เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์ มาตุลีก็ทูลให้ทราบโดยละเอียด ความงามและความรื่นรมในเทวโลก เป็นที่จับตาจับใจของพระราชาเนมิราชยิ่งนัก ในที่สุด มาตุลีก็นำเสด็จพระราชาไปถึงวิมานที่ประทับของพระอินทร์ เหล่าเทพยดาทั้งหลาย มีความโสมนัสยินดี ที่ได้พบพระราชาผู้เคยทรงมีพระคุณต่อเทพยดาเหล่านั้น ตั้งแต่ครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษย์โลก เหล่าเทพได้ทูลเชิญให้พระราชาประทับอยู่ในวิมานของตน เพื่อเสวยทิพยสมบัติอันรื่นรมในดาวดึงส์ พระราชาตรัสตอบว่า สิ่งที่ได้มาเพราะผู้อื่น ไม่เป็นสิทธิ์ขาดแก่ตน หม่อมฉันปรารถนาจะประกอบกรรมดี เพื่อให้ได้รับผลบุญตามสิทธิ์อันควรแก่ตนเอง หม่อมฉันจะตั้งหน้าบริจาคทานรักษาศีล สำรวมกายวาจาใจ เพื่อให้ได้รับผลแห่งกรรมดี เป็นสิทธิ์ของหม่อมฉันโดยแท้จริง พระราชาประทับอยู่ในดาวดึงส์ชั่วเวลาหนึ่ง แล้วจึงเสด็จกลับเมืองมิถิลา ได้ตรัสเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นมาแก่ปวงราษฎร์ ทั้งสิ่งที่ได้เห็นในนรกและสวรรค์ แล้วตรัสชักชวนให้ประชาชนทั้งหลาย ตั้งใจมั่นประกอบกรรมดี บริจาคทานรักษาศีล เพื่อให้ได้ไปเกิดในเทวโลก ได้รับความสุขสบายรื่นรมในทิพยวิมาน พระราชาเนมิราช ทรงครองแผ่นดินสืบต่อมาด้วยความเป็นธรรม ทรงตั้งพระทัยรักษาศีลและบริจาคทานโดยสม่ำเสมอมิได้ขาด วันหนึ่งเมื่อทอดพระเนตรเห็นเส้นพระเกศาหงอกขาว ก็สลดพระทัยในสังขาร ทรงดำริที่จะออกบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ จึงตรัสเรียกพระโอรสมาเฝ้า และทรงมอบราชสมบัติแก่พระโอรส หลังจากนั้นพระราชาเนมิราชก็ออกผนวช เจริญพรหมวิหาร ได้สำเร็จบรรลุธรรม ครั้นเมื่อสวรรคตก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันรื่นรม กุศลธรรมที่พระราชาทรงประกอบ อันส่งผลให้พระองค์ได้ไปสู่เทวโลกนั้น คือการพิจารณาเห็นโทษของความชั่ว และความสยดสยองต่อผลแห่งกรรมชั่วนั้น และอานิสงส์ของกรรมดีที่ส่งผลให้บุคคลได้เสวยสุขในทิพยสมบัติ อานิสงส์อันประเสริฐที่สุด คืออานิสงส์แห่งการประพฤติพรหมจรรย์ คือการบวชเมื่อถึงกาลอันสมควร การหมั่นรักษาความดี ประพฤติชอบโดยตั้งใจ โดยมุ่งมั่น หากทำความดีแล้วย่อมได้ดี ประพฤติชั่วย่อมได้ผลชั่วตอบแทน นี่คือเรื่องที่สมควรยึดมั่นโดยแท้